ข่าวดีเกษตรกรเฮลั่น แจ้งวันโอนไร่ละ 1,000 บาท 5 รอบ 77 จังหวัดได้ทุกภาค เช็คพื้นที่ฝนหลงฤดูมาแรงพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันอังคารที่ 11 พฤศจิกายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีอากาศหนาวเย็น รวมถึงอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น และในด้านของพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน และแผนการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาท จะเป็นเช่นใดกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศ ในอีก 10 วันล่วงหน้า ในช่วงวันที่ 10 พฤศจิกายน จนถึง 29 พฤศจิกายนนะครับ หลายท่านนะครับบ่นเข้ามาว่าในช่วงนี้อยากได้ฝนกันซะเหลือเกิน ซึ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านๆมาคือตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน พื้นที่โดยส่วนใหญ่ของประเทศไทย ซึ่งอยู่ในระยะของการเก็บเกี่ยวผลผลิตคือในด้านของนาข้าวนะครับ หลายท่านบ่นพึมพำนะครับว่า หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จตากข้าว ฝนก็รินเข้ามา ฝนก็ตกปานกลาง ฝนก็ตกหนักเข้ามาเป็นรอบๆ และพื้นที่ที่ยังไม่ได้เกี่ยว ข้าวก็เกิดการแช่น้ำจากฝนตกลงมา ฝนต่อเนื่องตกทุกวัน บางพื้นที่ตกวันละ 2-3 รอบ อย่างเช่นพื้นที่บ้านของแอดมินเองนะครับ ที่บ้านผักบุ้งตำบลจานกันทรารมศรีสะเกษหลังจากกลางเดือนมานะครับ หลังจากเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ฝนก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ ในช่วงนี้ก็ไม่มีฝนแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ตกทุกวันจริงๆนะครับ ตกวันละ2รอบ3รอบก็ตกลงมาตกบ่อยซะเหลือเกินนะครับ พืชผลทางการเกษตร ในด้านของชาวนาก็ชะลอการเก็บเกี่ยวไว้ก่อนนะครับ หลังจากกลางเดือนพฤศจิกายนมา ในด้านของชาวนาก็เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตกันแล้วนะครับ ในบางพื้นที่ก็เริ่มเก็บเกี่ยวไปได้ประมาณ 70-80% แล้วนะครับ แต่ก็เหลืออยู่ประมาณ 20-30% ที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิต และคาดว่าในช่วงวันถึง2วันนี้ก็จะมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตเพิ่มเติมนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ในด้านของการเก็บเกี่ยวผลผลิตในช่วงนี้ก็เป็นด้านที่ดี เพราะฝนไม่มี และมีลมกระโชกเข้ามาเป็นบางช่วง แต่ในด้านของลมกระโชกแรงก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ ในช่วงนี้ก็จะมีอากาศแห้ง และอากาศที่ร้อนแทนนะครับ จากมวลอากาศเย็นที่ถอยร่นขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้และเวียดนามทางตอนบน ดังนั้นยังคงเหลือไว้ที่บริเวณเส้นความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ 1014 จนถึง 1016 เฮกโซปาสคาลที่ปนเปื้อนวนเวียนบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนอยู่นะครับ และมีในด้านของแอนตี้ไซโคลนิกในช่วงนี้ 20-21 พฤศจิกายน จึงทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่นะครับส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและบริเวณภาคใต้ทางตอนบนในด้านของอุณหภูมิก็จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นนะครับจากอะไรจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่เคยปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนได้ถอยร่นขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้และเวียดนามทางตอนบนแล้วนะครับดังนั้นในด้านของมวลอากาศเย็นที่ถอยร่นขึ้นไปแต่ยังคงมีปัจจัยเสริมคือในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจึงยังคงทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าอยู่นะครับแต่อุณหภูมิก็จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นและจะมีหมอกในตอนเช้าโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกก็จะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าและอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยซึ่งภาคเหนือต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 16-20 องศาและภาคอีสานต่ำสุด 15-19 องศาสูงสุดภาคเหนือ 29-33 องศาสูงสุดภาคอีสาน 29-30 องศานะครับส่วนยอดดอยภาคเหนือยังอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นถึงหนาว 9-14 องศานะครับส่วนยอดภูภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่ 10-15 องศาอยู่ในเกณฑ์ของอากาศหนาวอยู่นะครับส่วนพื้นที่ภาคกลางก็จะมีอากาศเย็นและมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าเช่นกันอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยต่ำสุดช่วงดึกถึงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ 18-20 องศาและสูงสุด 29-31 องศานะครับรวมถึงกรุงเทพปริมณฑลก็จะมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 21-22 องศาสูงสุด 30-32 องศาภาคตะวันออกเพิ่มเข้ามาหน่อยคือมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้านะครับเพิ่มเข้ามาอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอีกเล็กน้อยต่ำสุด 20-24 องศาและสูงสุด 31-33 องศานะครับ และคลื่นลมบริเวณภาคใต้ก็ยังคงมีกำลังแรงนะครับแต่กำลังแรงก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับโดยส่วนมากกำลังแรงจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางฝั่งตะวันออกและทางตอนล่างนะครับโดยยังคงมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกแจ้งเตือน4จังหวัดพื้นที่สีแดงคือจังหวัดสงขลาปัตตานียะลารวมถึงนราธิวาสตั้งแต่ในวันนี้นะครับ21 พฤศจิกายนจนถึง 23 พฤศจิกายน 3 วันติดเลยนะครับต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในช่วงนี้ซึ่งนะครับบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้าทางตอนบนนะครับส่วนตอนล่างฝนลดลงนะครับแต่ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ฝน 30% เน้นสงขลาปัตตานียะลารวมถึงนราธิวาสอุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับต่ำสุด 21-24 องศาและสูงสุด 29-32 องศาส่วนฝั่งตะวันตกนะครับฝน 20% จังหวัดเดียวนะครับคือสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 30 จนถึง 34 องศานะครับ ซึ่งนอกจากฝนบริเวณภาคใต้แล้วนะครับในด้านของภาคใต้ต้องเฝ้าระวังหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศมาเลเซียและกระจายกลุ่มฝนมาที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกและทางตอนล่าง ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างเลยนะครับ ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมาจนถึงนราธิวาสเลยนะครับเฝ้าระวังฝนตกหนักจนถึงหนักมากที่จะเข้ามา โดยจะเริ่มมีฝนตกหนักเข้ามาตั้งแต่คืนของวันที่ 16 พฤศจิกายน ต่อเนื่องจนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ ขอให้เฝ้าระวังฝนตกหนักน้ำท่วมน้ำหลาก และจะมีลมตะวันออกพัดนำกลุ่มฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเข้าสู่ภาคอีสาน จะเริ่มจากในช่วงเย็นของวันที่ 25 พฤศจิกายน อีสานฝั่งตะวันออกและทางตอนล่างอุบลราชธานีและศรีสะเกษนะครับ หลังจากนั้น 26 พฤศจิกายนกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน 26-27 พฤศจิกายนนะครับ จากนั้น 27 พฤศจิกายน บางพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะได้รับผลกระทบนะครับ จากลมตะวันออกที่พัดนำกลุ่มฝนเข้ามา ซึ่งก็มีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่ และในช่วงระยะเวลาดังกล่าวจะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมนะครับ แต่ในระลอกนี้จะเป็นกำลังอ่อนถึงปานกลาง แผ่ปกคลุมเราจะเห็นได้จากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่สูงที่สุดอยู่ที่ 1,018 เฮกโตปาสคาลนะครับ แตะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานทางตอนบน 1,014 แตะบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกนะครับ รวมถึงอีสานทางตอนล่าง และจะเริ่มมีลมกระโชกแรงตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายนในช่วงเย็นนะครับ อีสานฝั่งตะวันออก 24 พฤศจิกายน กระจายทั่วบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมาภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกนะครับ ลมกระโชกแรงต่อเนื่องจนถึง 29 พฤศจิกายนนะครับ ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ส่วนในด้านของแผนการโอนเงินของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2566 ถึง 2567 นะครับ ซึ่งครั้งที่ 1 จะเน้นการจ่ายจังหวัดในเขตภูมิภาคนะครับ เกษตรกรบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ น่าน และแพร่ ภาคอีสาน อุดรธานี ร้อยเอ็ด มหาสารคาม และอุบลราชธานีนะครับ เกษตรกรจำนวน 1,085,871 ราย เป็นจำนวนเงิน 11,848 ล้านบาทนะครับ ส่วนครั้งที่ 2 จังหวัดในเขตภูมิภาค ภาคเหนือ จังหวัดลำปาง เชียงราย พะเยา แม่ฮ่องสอน ลำพูน พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ อุทัยธานี และตาก เกษตรกรจำนวน 804,017 รายนะครับ จำนวนเงิน 11,035 ล้านบาท ส่วนครั้งที่ 3 จังหวัดในเขตภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดบึงกาฬ หนองบัวลำพู หนองคาย มุกดาหาร สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ และศรีสะเกษ เกษตรกรจำนวน 1,080,489 รายนะครับ จำนวนเงิน 12,069 ล้านบาทนะครับ ส่วนครั้งที่ 4 จังหวัดในเขตภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ นครราชสีมา และยโสธร เกษตรกร 1,078,459 ราย เป็นจำนวนเงิน 12,037 ล้านบาท ส่วนครั้งที่ 5 ครั้งสุดท้ายนะครับ จังหวัดในเขตภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยและอำนาจเจริญ ภาคกลางพระนครศรีอยุธยานนทบุรีอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทปทุมธานี สระบุรีลพบุรี ภาคตะวันออกชลบุรีฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีสระแก้วสมุทรปราการและตราด ส่วนภาคตะวันตกนะครับ จังหวัดราชบุรีนครปฐม กาญจนบุรี สุพรรณบุรี เพชรบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และประจวบคีรีขันธ์ ส่วนภาคใต้ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี กระบี่ พังงา ภูเก็ต นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส รวมถึงนครหลวงกรุงเทพมหานครของเรานะครับ เกษตรกร 636,458 ราย เป็นจำนวนเงิน 7,347 ล้านบาทนะครับ ส่วนภาพรวมของทั้งประเทศ เกษตรกรจำนวน 468 ล้านบาท จำนวนเงินอยู่ที่ 54,336 ล้านบาทนะครับ ขอบคุณฝ่ายกิจการนโยบายรัฐนะครับ ซึ่งในการแบ่งแยกของโซนภาคนะครับ จะไม่เหมือนกับการแบ่งแยกของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ อย่าดราม่าว่าทำไมบริเวณพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงเป็นภาคตะวันออกทำไมบริเวณพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงเป็นภาคตะวันตกทำไมบริเวณพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการจึงเป็นภาคตะวันออกนะครับ การแบ่งจะไม่เหมือนกันกับในด้านของการแบ่งภาคของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ